สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ พามาดูดอกบานชื่นบานที่บ้านเราค่ะ สวยสะพรั่งมากๆเลยนะคะ เป็นดอกไม้ที่มีสีสันสดใสนะคะ แล้วก็ มีความเด่นตรงที่ว่าดอกหนึ่งที่เขาบานเนี่ยเขาอยู่ได้หลายวัน เนื่องด้วยว่าเขาค่อยๆทยอยบานทีละชั้นกลีบนะคะ ดอกบานชื่นนี่กลีบเขามีหลายชั้นค่ะ ก็จะค่อยๆทยอยบานมา เดี๋ยวจะพามาดูตัวอย่างนะคะ ดูอันนี้นะคะ เห็นไหมคะ เริ่มเริ่มบานมาทีหนึ่งชั้นนี้นะคะ เดี๋ยวข้างในชั้นข้างในก็จะโตมาอีกแล้วก็บานมาอีกเรื่อยๆนะคะ จนเป็นแบบนี้ นี่เห็นไหมคะ ดูสิ จนเป็นแบบนี้นะคะ ใหญ่ แล้วในที่สุดนะคะ เมื่อเขาใกล้จะโรยเนี่ย เกสรเราจะได้เห็นเกสรใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ที่เราเห็นเกสรดอกไม้แบบเนี่ยใหญ่ๆแบบเนี้ยคือกลีบที่เขาใกล้จะโรยนะคะ เนี่ยเหมือนอย่างเงี้ย เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ในส่วนนี้นะคะ ก็คือใกล้จะโรยแล้วนะคะ แต่ว่านี่อันนี้เพิ่งบานมาใหม่ๆเนี่ย ก็ทยอยบานมาเรื่อยๆตามชั้นตามชั้นจนกระทั่ง หมดนะคะ สุดกลีบมันนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ มีทั้งสีเหลืองสีชมพูนะคะ สีส้ม สีขาว สีครีม สีบานเย็น สีแดงนะคะ แดงก็สวยนะคะ สีส้มนี่สวยมากๆเลยค่ะ เป็นส้มโอโรสนะคะ สวย สีเหลืองก็สวยดูสิ เหลืองนี่ อื้อหือ ให้เหมือนแบบ เหมือนดอกดาวเรืองมากๆเลยนะคะ ดูอันนี้ เหมือนดอกดาวเรืองมากๆ เดี๋ยวพาไปดูเหลืองนี้ อุ้ย เหลืองแปลกนะเนี่ย เนี่ยทำไมทรงดอกเป็นอย่างนี้ล่ะ <laughs> น่ารักจริงๆเลย นี่ดอกบานชื่นนะคะ ไม่ใช่ดอกดาวเรือง นี่ น่ารักมากๆเลยค่ะ อ่า สีสันสดใสแบบนี้นะคะ ใครที่สนใจปลูกดอกบานชื่นเหมือนกันนี่แนะนำเลยค่ะ แค่มีพื้นที่แดดจัดๆนะคะ ดอกไม้ชนิดนี้ชอบแดดจัดมากๆเลยนะคะ ที่บ้านเราก็เดี๋ยวรอกลีบ กลีบดอกแห้งก่อนนะคะ ก็จะเก็บดอก เอ่อ เก็บเมล็ดมา มาเอาไว้สำหรับแบ่งขายให้เพื่อนๆกันบ้างนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยนี่ อ่า เพื่อนๆท่านไหนที่สนใจนะคะ ก็ติดตามกันได้ค่ะ ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยนะคะ ไม้หัวดอกสวยนะคะ นี่ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด นะคะ วันนี้ยุงลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายนะคะ